คราวนี้ เขาบอกว่าประโยคนี้นะครับเป็นเท็จ แล้วก็ประโยคนี้นะเป็นจริงอ่าพี่ลอกก่อนเลยพี่ลอกก่อนเลย P หรือ R แล้ว Q หรือ S นะฮะ P หรือ R แล้ว Q หรือ S เนี่ยนะครับเชื่อมกันแล้วครับได้เป็นเท็จฮะ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ P แล้ว Q เนี่ยนะฮะเป็นจริง P แล้ว Q เป็นจริง คราวนี้เนี่ยโจทย์เขาอยากรู้ว่าแล้วข้อไหนที่มันเป็นเท็จ ข้อไหนที่มันเป็นเท็จโอ้โหถ้าพี่เป็นเด็กนะพี่เห็นก้อนเบอร์เริ่มกับก้อนเล็กนะพี่คงอยากเล่นก้อนเล็กก่อน ใช่ไหมอยากเล่นก้อนเล็กก่อนคราวนี้ปัญหามันก็คือเอ๊ะถ้าแล้วแล้วมันได้จริงอ่ะเนี่ยเนี่ยเชื่อมด้วยแล้วแล้วมันตอบจริงอ่ะมันมีกี่แบบครับ มีตั้งสามแบบนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะจริงกับจริงจริงอะไรนะเท็จกับจริงใช่ไหมครับเท็จกับจริงหรือไม่ก็เท็จกับเท็จก็ได้ใช่ป่ะมันมีตั้งสามแบบที่เป็นไปได้ งั้นถ้ามันมีได้หลายแบบแปลว่าเราเล่นเลยได้ไหม มันก็ไม่ได้นะครับมันก็เป็นการบังคับเราว่า นะครับเป็นการบังคับเราว่าเฮ้ยไอ้ก้อนนี้อย่าเพิ่งเล่นนะเว้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลัง ไปเล่นก้อนหน้าก่อน ก้อนหน้าลุยครับถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่แบบครับ มีกี่กรณีครับ กรณีเดียวเท่านั้นก็คือ ข้างหน้าต้องเป็น จริงข้างหลังต้องเป็นเท็จใช่ไหมฮะ มีแค่กรณีเดียวเท่านั้นคือข้างหน้าต้องจริงข้างหลังต้องเท็จ แบบนี้ เสร็จแล้วมีข้างหน้ากับมีข้างหลังให้เล่นเล่นอะไรดีครับ โอ้ยข้างหน้าเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าข้างหน้านี่หรือเป็นจริงนี่มีตั้งสามกรณี นะหรือเป็นจริงเนี่ยมีตั้งสามกรณีอ่ะพี่เขียนให้ดูก็ได้แหม มันอาจจะเป็นจริงทั้งคู่ก็ได้จริงกับเท็จก็ได้หรือไม่ก็เท็จกับจริงก็ได้นะครับเราสรุปอะไรไม่ได้เลย นะส่วนไอ้ก้อนหลังนี้ก็สรุปไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่นี่นี่พี่เขียนให้เลยก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นจริงแล้วจริงเท็จแล้วจริงแล้วก็เท็จแล้วเท็จก็ได้นะครับใครจะไปรู้มัน เป็นกรณีไหน แต่ข้างหลังนี้เล่นได้ปะ ได้เนาะ Q หรือ S เป็นเท็จหรือเป็นเท็จนี่มีกรณีเดียวเท่านั้นครับก็คือต้องเป็นเท็จทั้ง คู่นะครับเป็นเท็จทั้งคู่พอเป็นเท็จทั้งคู่มันก็ทำให้พี่รู้ว่า Q ต้องเป็นเท็จและ S ต้องเป็นเท็จ นะ Q ต้องเป็นเท็จและ S ต้องเป็นเท็จ คราวนี้ทุกคนฟังพี่นะครับความร้ายกาจมันอยู่ตรงนี้พร้อมยัง พอทุกคนรู้ว่า Q เป็นเท็จเนี่ยนะ เด็กๆมาดูอันนี้ เด็กๆจะเห็นว่า เด็กๆจะเห็นว่า Q อยู่นี่เนี่ย Q อาจจะเป็นจริง Q อาจจะเป็นจริง Q อาจจะเป็นเท็จก็ได้ แต่ว่าเรารู้มาแล้วว่า Q ต้องเป็นเท็จครับแสดงว่ากรณีนี้ไม่ใช่กรณีนี้ไม่ใช่ครับ เห็นป่ะงั้นมันก็ทำให้พี่รู้ว่าต้องเป็นกรณีนี้แน่นอน แล้วพอเป็นกรณีนี้แน่นอนนะมันก็เลยทำให้พี่รู้ว่า P เนี่ยต้องเป็นเท็จ เพราะนี่คือ P ต้องตอบเท็จแน่นอนนี่ ใช่ไหมฮะพอพี่รู้ว่า P เป็นเท็จ มันเลยชิ่งครับลองกลับมาดูตรงนี้ฮะ P เป็นเท็จคือ P คือตัวหน้านี้ใช่ป่ะอันนี้อาจจะเป็นจริงเป็นจริงเป็นเท็จก็ได้ งั้น P เป็นจริงไม่ใช่ นะครับ P เป็นจริงไม่ใช่ งั้นต้องตอบกรณีนี้เท่านั้น กรณีนี้คือ P เป็นเท็จ R เป็นอะไร R เป็นจริงใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เรารู้เพิ่มว่า R ต้องเป็นจริง โจทย์ที่ยากขึ้นนะครับลูกเล่นจะประมาณนี้ นะโจทย์ที่ยากขึ้นลูกเล่นจะประมาณนี้ นะครับโจทย์อยากรู้ว่าข้อไหนตอบเท็จนะเด็กๆหาเจอยังข้อไหนตอบเท็จข้อที่ สามใช่ไหมครับข้อที่สามอ่า ไหนลองซิข้อสามเขียนว่า R แล้ว S นะครับ R เป็นจริง S เป็นเท็จจริงแล้วเท็จก็เลยตอบเท็จจริงๆด้วยนะครับตอบข้อสาม เห็นไหมนี่คือแนวที่ออกข้อสอบบ่อยมากเลยให้ตัวใหญ่ถามตัวเล็กเนี่ยออกบ่อยๆนะเล่นให้เป็นนะครับ ผ่านนะ ต่อไป เราไปดูข้อที่สี่กัน นะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี่ตัวแสบนะครับเขาบอกว่า พี คิว อาร์ เป็นประพจน์โดยที่ P แล้ว Q และ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ พี่ก็เขียนนะ P แล้วนะฮะแล้วก็ Q และ R มีค่าความจริงเป็นเท็จครับ สิ่งที่พี่รู้จากประโยคนี้นะครับก็คือถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ยมันมีกรณีเดียวเท่านั้นก็คือตัวหน้าเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จ ซึ่ง มันก็มุกเดิมเลยก็คือพอรู้ว่าตัวหน้าเป็นจริงนะพี่ก็เลยรู้ว่า P เป็นจริง แต่ Q และ R เป็นเท็จเนี่ยและเป็นเท็จเนี่ยมีหลายแบบมาก และเป็นเท็จนี่มีหลายแบบมากนะครับมันอาจจะเอ่อจริงกับเท็จเท็จกับจริงหรือไม่อาจจะเป็นเท็จทั้งคู่ก็ได้นะมันมีสามแบบอ่ะ มันเลยยังเล่นไม่ได้ งั้นถ้ายังเล่นไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็เลยต้องมาดูอีกก้อนหนึ่งก่อน นะ เนี่ยก็อันอันนี้เราคิดแล้วนะแต่มันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยต้องคิดอีกอันหนึ่งก่อน นะซึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยมันเขียนว่า P หรือ Q P หรือ Q แล้วก็ก็ต่อเมื่อกับ R นะ P หรือ Q ก็ต่อเมื่อกับ R นะครับปรากฏว่าเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นจริง นะเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นจริง น้องฟังพี่นะใครจดถึงตรงนี้ปุ๊บแนะนำให้เงยหน้าฟังก่อนนะเพราะว่าออกจะยากสักเล็กน้อย ทุกคนครับ ปกติการที่ก็ต่อเมื่อเป็นจริงเนี่ยนะมันมีสองแบบว่ะ คือข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นจริงก็ได้ หรือข้างหน้าเป็นเท็จข้างหลังเป็นเท็จก็ได้นะตอบจริงเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะฮะ คราวนี้เนี่ยน้องฟังพี่ดีๆ คือ ไอ้นี่ก็เล่นไม่ได้ไอ้นี่ก็เล่นไม่ได้คนส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะบอกว่างั้นกูไม่ทำแล้ว นะครับน้องน้องใจเย็นๆตั้งสติก่อนตอนนี้น้องรู้ว่า P ตอบอะไรแล้ว P ตอบจริงใช่ไหม ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้ พอน้องรู้ว่า P ของน้องเป็นจริงอ่ะน้องสังเกตไหมครับว่าไอ้จริงของน้องอันเนี้ยนะ เนี่ยไอ้จริงของน้องอันเนี้ยนะมันเชื่อมด้วยหรือ ทุกคนหรือนี่คือสัญลักษณ์แห่งความใจดีนะเจอจริงตัวหนึ่งมันตอบอะไรเลย มันตอบจริงเลยครับงั้นพอพี่รู้ว่าตัว P เป็นจริงปุ๊บนะ พี่ก็เลยรู้ว่าไอ้ทั้งก้อนที่พี่เห็นเนี่ยนะมันต้องตอบจริงแน่ งั้นกรณีนี้ไม่ใช่ นี่คือความร้ายกาจ แล้วพอพี่รู้ว่าก้อนหน้าเป็นจริงปุ๊บนะ พี่ก็เลยรู้ว่าข้างหลังต้องจริงด้วยพี่ก็เลยสรุปได้ว่า R ต้องตอบจริง พี่ก็เลยสรุปได้ว่า R ต้องตอบจริง โอเค คราวนี้ไปต่อนะ พอ R เป็นจริงปุ๊บอะทุกคน พอเรารู้ว่า R เป็นจริงนะ มันจะชิ่งแล้วน้องเห็นตรงนี้ไหม R มันอยู่ข้างหลัง การที่เรารู้ว่า R เป็นจริงเนี่ยนะแปลว่ามันคือกรณีนี้ นะมันคือกรณีที่ที่สองตรงนี้ นะครับ งั้นอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้า R เป็นจริงเนี่ยนะ Q ต้องเป็นเท็จ โอเคไหม R เป็นจริงเนี่ย Q ต้องเป็นเท็จ จบเรียบร้อย งั้นตอนนี้พี่รู้ พี คิว อาร์ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือเราก็เช็คคำตอบกันนะ ก็เขาอยากรู้ว่า กอไก่กับขอไข่ที่เขาเขียนมาเนี่ยมันจริงไม่จริงนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวพี่เอิร์ธเช็คแล้วนะตอนนี้พี่เอิร์ธแอบทดเลขไว้ก่อนนะครับว่า P เป็นจริง อ่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ แล้วก็ R เป็นจริง นะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จแล้วก็ R เป็นจริง คราวนี้เรามาเช็คกันนะกอไก่ขอไข่ ข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกว่า P ก็ต่อเมื่อ Q แล้วก็ก็ต่อเมื่อกับนิเสธ R นะ P เป็นจริงนะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง แต่ใส่นิเสธได้เท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง งั้นกอไก่นี่ตอบจริงนะฮะ กอไก่นี่ตอบจริง คราวนี้ข้อขอไข่ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอไข่เขียนว่า P ก็ต่อเมื่อกับ Q หรือนิเสธ R นะ P เป็นจริงนะครับ Q เป็นเท็จ R เป็นจริง แต่ใส่นิเสธเป็นเท็จ เท็จหรือเท็จได้เท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จครับ แปลว่ากอไก่ตอบจริง แต่ขอไข่ตอบเท็จนั่นเองนะฮะ ถ้ากอจริงขอเท็จก็ตอบช้อยข้อสองเรียบร้อยครับนะนี่คือเรื่องราวของตัวเชื่อมทั้งหลายแหล่นะครับ มีและมีหรือมีถ้าแล้วมีก็ต่อเมื่อนะครับ เชื่อมอะไรกันได้อะไรนะฮะอ่าก็น่าจะพอทำได้เข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงหัวข้อถัดไปนะครับ ที่เป็นตัวปัญหาของเด็กหลายคนเลย ก็คือเรื่องของสมมูลนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันในคลิปถัดไปครับ